Wanna play hide and clap?
ภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring นั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังผีฝรั่งที่สร้างความประทับใจให้กับผมเป็นอย่างมากเมื่อครั้งที่มันเข้าฉายซึ่งถ้าให้ว่ากันตรงๆแล้วตามความรู้สึกของผมนั้นผมถือได้ว่ามันเป็นหนังผีฝรั่งที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับที่ในเวลาต่อมามันก็ได้มีหนังภาคต่อออกมาเรื่อยๆรวมไปถึงการนำภูตผีปีศาจต่างๆในตัวเรื่องมานำไปทำเป็นภาพยนตร์ spin-off อย่างตุ๊กตาแอนนาเบลที่ก็ต้องบอกเลยครับว่าดีไซน์ตุ๊กตาภายในเรื่องนั้นมันชวนขนลุกจนไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่หากว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องแยกเป็นของตัวเองซึ่งการที่มีภาพยนตร์ spin-off ถึงสามภาคของตุ๊กตาผีสิงตัวนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีครับถึงความนิยมของแอนนาเบลและเสียงตอบรับในแง่รายได้ของมัน แล้วก็ล่าสุดนะครับปีศาจร้ายจากจักรวาล Conjuring อีกตนหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงในแง่ของความน่ากลัวและชวนขนลุกอย่างผีแม่ชีวลักที่ก่อนหน้านั้นก็ได้ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ภาค spin-off ของตนเองไปแล้วในปี สองพันสิบแปด คราวนี้มันได้กลับมาอีกครั้งในหนังภาคต่อในชื่อของ The Nun ทู คราวนี้มันกลับมาพร้อมกับความดุร้ายและความอันตรายยิ่งกว่าครั้งก่อนและการกลับมาครั้งนี้ซิสเตอร์ไอรีนตัวเอกจากภาคที่แล้วจำเป็นต้องกลายเป็นหัวหอกในการเผชิญหน้ากับมันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้เป็นความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมภาพยนตร์สยองขวัญที่โคตรจะมันจากจักรวาล Conjuring อย่าง The Nun ทู ผีแม่ชีสอง ถึงแม้ว่าจักรวาลหนังของ Conjuring นั้นจะถูกเรียกรวมกันว่าจักรวาลหนังผีก็ตามนะครับแต่สำหรับผมนั้นความเป็นหนังผีของจักรวาลนี้มันจบไปตั้งแต่ The Conjuring ภาคที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเพราะความน่ากลัวและความลึกลับที่ทั้ง Conjuring ภาคหนึ่งและสองสร้างเอาไว้นั้นก็ได้กลายพันธุ์กลายเป็นหนังระทึกขวัญที่มีภูตผีปีศาจเป็นตัวขับเคลื่อนแทนแล้วนะครับมันเหมือนกับว่าเรานั่งดูหนังสัตว์ประหลาดหรือไม่ก็หนังฆาตกรไล่ฆ่าคนแทนที่จะเป็นหนังผีแนวเหนือธรรมชาติไปซะแล้วนะครับเพียงแต่ว่าฆาตกรหรือสัตว์ประหลาดที่ว่านั้นมันมีพลังลี้ลับเหนือธรรมชาติเท่านั้นเองซึ่งที่จริงในเรื่องมันก็มีผีมีเรื่องลึกลับอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ feeling และบรรยากาศมันค่อนข้างจะแตกต่างจากที่ผมรู้สึกได้จาก The Conjuring อยู่ไม่น้อยอ้อแล้วก็ The Conjuring สาม อันนี้ก็บรรยากาศไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วอันนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับภาพยนตร์ในจักรวาลนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นหนังที่ดูสนุกเพลินๆอยู่เหมือนเคยแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ feeling มันต่างออกไปจากหนังผีอยู่มาก ซึ่ง The Nun ทั้งสองภาคนั้นก็เป็นอย่างที่ผมว่ามาครับความรู้สึกที่ผมมีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเราดูหนังสัตว์ประหลาดอาละวาดไล่ฆ่าคนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับเพียงแต่ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันมาในรูปลักษณ์ของแม่ชีเพียงเท่านั้นนี่ไม่นับรวมความแฟนตาซีจ๋าๆในหลายจุดของเรื่องด้วยนะครับซึ่งสำหรับภาคแรกนี้มันไม่ค่อยจะแฟนตาซีเท่าไหร่หรอกแต่มันก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่พอมาภาคสองนี้หนักเลยครับทางทีมงานจัดเต็มในด้านนี้มากซึ่งแน่นอนครับผมก็คิดว่ามันทำให้หนังดูสนุกขึ้นด้วย The Nun เป็นเรื่องราวของแม่ชีฝึกหัดนามว่าซิสเตอร์ไอรีนที่ด้วยความสามารถในการมองเห็นนิมิตของเธอนั้นทำให้ตัวเธอต้องเดินทางไปกับหลวงพ่อเบิร์กบาทหลวงผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเหตุการณ์และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากเหล่าภูตผีปีศาจเพื่อทำการสืบสวนและสอบสวนเหตุการณ์ฆ่าตัวตายของแม่ชีที่โบสถ์ของหมู่บ้านอันห่างไกลในโรมาเนียจนสุดท้ายเธอจำเป็นต้องร่วมมือกับหลวงพ่อเบิร์กในการหยุดยั้งวลักปีศาจร้ายในภาพลักษณ์ของแม่ชีและปิดประตูนรกที่มันใช้เดินทางผ่านออกมายังโลกมนุษย์ของเรา เรื่องราวของภาคแรกจบลงที่ทั้งสองคนนั้นสามารถที่จะกำราบวลักและปิดประตูนรกลงได้ซึ่งเรื่องมันก็เหมือนจะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยดีแต่สุดท้ายแล้วนะครับปีศาจร้ายอย่างวลักก็ไม่ได้ถูกส่งกลับไปนรกอย่างที่หลายคนเข้าใจและนั่นก็เป็นชนวนเหตุในเรื่องราวของภาคที่สอง The Nun ทู เป็นเรื่องราวสี่ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เหล่านักบวชของศาสนาจักรต้องตกตายลงอย่างเป็นปริศนาและน่าสงสัยซึ่งรูปแบบการตายของพวกเขานั้นก็คล้ายคลึงกับเหล่าแม่ชีที่ได้เผชิญหน้ากับวลักที่โรมาเนียเมื่อสี่ปีก่อนทำให้ทางวาติกันตัดสินใจที่จะส่งซิสเตอร์ไอรีนอดีตแม่ชีฝึกหัดที่ตอนนี้ได้รับการทำพิธีปฏิญาณตนกลายเป็นแม่ชีเต็มตัวไปแล้วให้ไปตามสืบสวนแกะรอยและยับยั้งปีศาจร้ายแห่งโรมาเนียตนนี้อีกครั้งหนึ่งและแน่นอนครับครั้งนี้ซิสเตอร์ไอรีนถูกเลือกให้ไปคนเดียวโดยไม่มีผู้ช่วยติดตามเลยแม้แต่คนเดียวนะครับตรงนี้คนที่ดูแล้วอาจจะบอกว่าเอ้าไม่มีได้ยังไงก็มีซิสเตอร์อีกคนมาคอยช่วยไงคือซิสเตอร์คนนั้นเขาแอบตามมาช่วยเองนะครับวาติกันไม่ได้สั่งคราวนั้นเขาให้ความสำคัญกับบุคลากรตัวเองจัดๆเลยนะครับเจอปีศาจร้ายสุดโหดส่งไปคนเดียวสุดยอดเลย The best องค์กร of the world ตรงนี้เองผมก็แอบขัดใจนิดนึงนะครับคือมึงบ้าปะเนี่ยความร้ายกาจของวลักที่สร้างเอาไว้ในตอนภาคแรกผมก็ไม่คิดว่าวาติกันมันจะกล้าส่งซิสเตอร์ไอรีนไปจัดการเรื่องนี้คนเดียวนะอย่างน้อยมันควรจะส่งพวกบาทหลวงชั้นสูงหรือพวก exorcist ที่มีฝีมือตามไปสักคนสองคนหรือเปล่าวะอันนี้ให้ซิสเตอร์ไอรีนที่เหมือนจะไม่ได้มาสายนี้เป็นคนจัดการผมนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับตรงนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละครับสุดท้ายซิสเตอร์ไอรีนก็บาจีรับภารกิจครั้งนี้แบบ what the fuck ซึ่งอันนี้ผมก็งงซิสเตอร์แกเหมือนกันครับซิสเตอร์ไอรีนแสดงออกอย่างชัดเจนครับว่าหวาดกลัวตัวของวาลักเป็นอย่างมากถึงขนาดแค่ได้ยินเรื่องเล่าของมันก็น่าถอดสีไปแล้วแต่ผมก็ไม่รู้อะไรดลใจให้เจ๊แกรับงานครั้งนี้เหมือนกันจะบอกว่ามีประสบการณ์ในการรับมือและมั่นใจก็ไม่น่าใช่นะครับเพราะภาคก่อนถ้าไม่ได้แม่ชีที่ตายไปแล้วในโบสถ์ช่วยเอาไว้ก็น่าจะสู้ขิตอย่างไวเลยครับสำหรับซิสเตอร์ไอรีนนี้แถมตอนที่เอาชนะได้ก็เป็นชัยชนะที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขพิเศษนั่นก็คือการใช้โลหิตของพระคริสต์ในการจัดการกับมันแต่ว่านะครับวัตถุศักดิ์สิทธิ์แบบนั้นมันก็ไม่มีอยู่ทุกที่เปล่าวะดังนั้นตรงนี้คิดให้ตายยังไงผมก็ไม่แน่ใจครับว่าอะไรทำให้ซิสเตอร์ไอรีนแกตัดสินใจรับภารกิจนี้จะบอกว่าโดนบังคับก็ไม่น่าใช่แหละเป็นผมผมเลือกลาออกนะถ้าจะมาบังคับให้ไปทำภารกิจที่มีโอกาสตายมากกว่ารอดแบบนี้ แต่ก็สุดท้ายนั่นแหละครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรซิสเตอร์ไอรีนก็จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายแห่งโรมาเนียตนนี้อีกครั้งหนึ่งโอเคเรื่องย่อก็ไปแล้วเรามาดูพัฒนาการทางด้านตัวละครของทั้งสองคนที่เหลือรอดจากภาคแรกกันบ้างนะครับคนแรกเลยคือซิสเตอร์ไอรีนซึ่งแน่นอนครับภาคนี้ตัวเธอดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและดูเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นได้มากขึ้นแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าหายไปจากตัวของซิสเตอร์ไอรีนอย่างชัดเจนนั้นก็คือรอยยิ้มและความสดใสแบบที่ภาคแรกมีครับซึ่งตรงนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็มองว่าคงจะเป็นเพราะบาดแผลจากการที่ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายในคราบแม่ชีอย่างวาลักนั่นแหละครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าตัวผมนั้นโดนตัวของซิสเตอร์ตกจากรอยยิ้มของแกนี่แหละแต่ถ้าว่าภาคนี้ก็ไม่ใช่ซิสเตอร์แกไม่ยิ้มนะครับแกก็มียิ้มบ้างแหละแต่ถ้าว่ารอยยิ้มของแกในภาคนี้มันให้ความรู้สึกแตกต่างออกไปจากภาคแรกอย่างชัดเจนมันมีความเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมาแล้วไม่หลงเหลือความสดใสแบบสาวน้อยในอดีตอีกต่อไป ส่วนอีกคนหนึ่งที่เหลือรอดจากภาคที่แล้วอย่างมอริสหรือเฟนชีที่ตอนนี้ได้กลายเป็นร่างสถิตใหม่ให้กับวาลักไปแล้วนั้นก็เหมือนเดิมครับคนนี้เป็นตัวละครที่เล่นทีจริงอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแบกผีมาด้วยซึ่งสำหรับตัวเฟนชีเองนั้นผมเองก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงพัฒนาการตัวละครนี้เท่าไหร่นักนะครับซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นักตรงจุดนี้เพราะว่ากันตามตรงแล้วประสบการณ์การเผชิญหน้าที่ชวนขนหัวลุกที่โรมาเนียนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นซิสเตอร์ไอรีนที่รับศึกหนักกับวาลักเกือบจะทั้งหมดนะครับโดยคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเบิร์กหรือแม้แต่ตัวเฟนชีเองถ้าว่ากันตามตรงแล้วที่จะเจอไปนั้นน้อยกว่าซิสเตอร์ไอรีนเกือบเท่าตัวด้วยซ้ำซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะญาณทิพย์ของซิสเตอร์แกด้วยแหละครับทำให้แกต้องเจออะไรแบบจัดหนักจัดเต็มกว่าคนอื่น ซึ่งพอมาในภาคนี้ถึงจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหลักเท่าไหร่นักแต่ในภาคนี้เฟนชี่ของเราก็ดูเหมือนจะมีความรักเสียแล้วหลังจากที่อกหักจากซิสเตอร์ไอรีนไปในภาคที่แล้วอันนี้เผื่อใครไม่ get นะครับซิสเตอร์ไอรีนเลือกที่จะละทางโลกแล้วปฏิญาณเขาเป็นแม่ชีรับใช้พระเจ้าครับเฟนชี่มันก็เลยแห้ว นอกจากนี้นะครับหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกแล้วตัวของเฟนชี่ก็ดูเหมือนจะละหกละเหินไปเรื่อยจนในที่สุดก็ลงเอยด้วยการเป็นภารโรงในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งซึ่งเคยเป็นโบสถ์ร้างมาก่อนและโรงเรียนประจำแห่งนี้นี่แหละครับที่จะเป็นเวทีหลักของเรื่องราวทั้งหมดใน The Nun ทู ตัวเรื่องในภาคนี้จะมีการดำเนินเนื้อเรื่องออกเป็นสองเส้นเรื่องอย่างชัดเจนเส้นเรื่องแรกเป็นของมอริสเฟนชีที่ใช้ชีวิตอยู่ภายในโรงเรียนประจำในฐานะภารโรงและกำลังมีความรักโดยที่ตัวของเขานั้นไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าสิ่งที่เขานำติดตัวมาด้วยนั้นกำลังค่อยๆคลืบคลานเข้ามาทำร้ายคนอื่นๆในขณะที่เส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องหนึ่งเป็นของซิสเตอร์ไอรีนและผู้ช่วยที่ต้องออกตามหาวลักและไขปริศนารวมไปถึงจุดมุ่งหมายของการออกอาละวาดในครั้งนี้ก่อนที่เส้นเรื่องทั้งสองเส้นจะมาบรรจบกันในตอนท้ายซึ่งว่ากันตามตรงแล้วถ้ามองแค่เนื้อเรื่องหลักทั้งสองเส้นผมก็รู้สึกว่าตัวเรื่องมันไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นักซึ่งที่จริงมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ภาคแรกแล้วล่ะครับแต่สิ่งที่ทำให้ตัวหนังมันไม่น่าเบื่อนั่นก็คือบรรยากาศความจริงบรรยากาศในโรงเรียนประจำที่เป็นโบสถ์เก่ามาก่อนนั้นมันอาจจะไม่รู้สึกวังเวงเท่ากับปราสาทที่ถูกทำให้กลายเป็นโบสถ์ในโรมาเนียจากภาคแรกแต่ถ้าว่าตัวเรื่องของภาคที่สองนั้นก็ยังคงรักษาความไม่น่าไว้วางใจของบรรยากาศเอาไว้ได้ครับคือตัวเรื่องมันให้ความรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลามันเป็นความรู้สึกอึดอัดเล็กๆที่เราสามารถสัมผัสได้จากตัวหนังที่มันสื่อออกมาในระหว่างที่รับชมรวมไปถึงจังหวะ jump scare อยู่เรื่อยๆก็ทำให้เราไม่รู้สึกว่าตัวเรื่องมันน่าเบื่อจนเกินไป เพราะมันจะมีจังหวะให้เราระทึกเล็กๆอยู่ตลอดเวลาแต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าให้ลืมเรื่องความน่ากลัวแบบหนังผีที่เราเคยดูมากันได้เลยเพราะใน The Nun ทู นั้นผมคิดว่าเรื่องมันไม่มีอะไรให้น่ากลัวครับจริงอยู่ว่าเราอาจจะไม่รู้สึกปลอดภัยจากบรรยากาศของตัวเรื่องแต่สุดท้ายความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ว่านี้มันก็ไม่ใช่ความกลัวครับมันดูจะเป็นความหวาดระแวงจากหนังมากกว่าซึ่งตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าผมนั้นระแวงว่ามันจะมี jump scare ออกมาหรือไม่หรือเป็นเพราะว่าผมกลัวว่าจะเกิดเรื่องกับตัวละครในเรื่องกันแน่แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันคงจะปนๆกันแหละครับแต่ติดไปทางกลัว jump scare ซะมากกว่าคือมันออกมาถี่จนน่ารำคาญนะครับบางทีนอกจากนี้นะครับในภาคนี้ผมยังแอบรู้สึกว่ามันจะออกไปทางแฟนตาซีซะเยอะมากนะครับแล้วมันก็ยังให้ feeling เหมือนหนังล่าสมบัติอยู่หน่อยๆอีกด้วยตรงหลังจากนี้จะเป็น spoil นิดๆนะครับเพื่อบรรยายให้เห็นภาพกันสักหน่อยใครยังไม่ดูสามารถปิดไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้ครับโอเคเริ่มกันเลยนะ สาม สอง หนึ่งในภาคนี้นะครับปีศาจร้ายแห่งโรมาเนียกำลังตามหาวัตถุศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าดวงตาของเซนต์ลูซี่ครับซึ่งภาคนี้ก็จะมีการเฉลยมาอีกนิดนึงนะครับว่าแท้จริงแล้วตัวของวาลักนั้นเคยเป็นเทวทูตมาก่อนก่อนที่พระเจ้าจะริบพลังของมันคืนแล้วเนรเทศมันออกจากสวรรค์ซึ่งตัวของมันเองก็ต้องการที่จะใช้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้เพื่อที่จะกู้คืนพลังเทวทูตของมันแต่ถึงแม้ว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์นี้จะเป็นอันตรายอย่างมากถ้าหากว่าวาลักได้ครอบครองมันแต่ทว่ามันก็เป็นอาวุธเพียงชิ้นเดียวณตอนนี้ที่จะสามารถใช้มันในการกำราบวาลักลงได้ดังนั้นการเผชิญหน้าในครั้งนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขว่าใครจะสามารถเข้าถึงดวงตาของเซนต์ลูซี่ได้ก่อนกัน เป็นไงบ้างครับฟังไปแล้วมันคล้ายๆกับหนังล่าสมบัติใช่หรือเปล่าซึ่งเรื่องมันก็เหมือนพยายามจะนำเสนอว่าใครที่สามารถเข้าถึงดวงตาได้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะแต่ว่านะครับความจริงแล้วตัวหนังมันต้องการจะสับขาหลอกเราในช่วงกลางไปท้ายเรื่องนั่นแหละครับเพราะกุญแจที่สำคัญจริงๆในการเผชิญหน้ากับวาลักนั้นถูกบอกเล่ามาในหนังตั้งแต่ช่วงต้นของเรื่องแล้วครับแถมย้ำบ่อยๆจนผมรู้สึกว่ามันต้องใช่แน่ๆซึ่งสิ่งที่ต้องใช้มันสำหรับการเผชิญหน้ากับวาลักนั้นมันเรียบง่ายกว่าที่เราคิดเพราะว่าสิ่งนั้นมันเรียกว่าปาฏิหาริย์ครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกมันคือปาฏิหาริย์จริงๆมันอาจจะฟังดูตลกนะครับแต่ในภาคนี้ซิสเตอร์ไอรีนนั้นสามารถเอาชนะวาลักได้เป็นเพราะว่าปาฏิหาริย์จริงๆแล้วถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่โคตรจะ Deus Ex Machina จัดๆเลยแต่นี้ผมค่อนข้างจะรับได้นะครับเพราะมันมีบอกใบ้เอาไว้หน่อยๆแล้วอ้อและ Deus Ex Machina หมายถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแล้วทำให้ตัวละครสามารถผ่านวิกฤตต่างๆไปได้นะครับคล้ายกับการช่วยเหลือของพระเจ้าซึ่งที่จริงนะครับการช่วยเหลือจากพระเจ้านั้นมันก็สมควรเป็นอย่างยิ่งเพราะศัตรูในเรื่องนี้มันเป็นศัตรูกับพระเจ้าเช่นเดียวกันจะไม่ให้พระเจ้าเข้ามาช่วยก็ยังไงอยู่ คือปาฏิหาริย์ที่ว่ามันเป็นแบบนี้ครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูฟังผมพูดมาถึงจุดนี้คุณอาจจะอึ้งเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทีละนิดแล้วกันในภาคก่อนหน้านั้นซิสเตอร์ไอรีนนั้นได้ใช้โลหิตของพระคริสต์ในการกำราบปีศาจร้ายวาลักลงได้ใช่ไหมล่ะครับแต่ในภาคนี้มันเป็นอะไรที่ beyond กว่านั้นครับในช่วงต้นถึงกลางเรื่องตัวเรื่องพยายามจะบอกให้เราฟังอยู่เสมอว่าตัวของเรานั้นต้องมีศรัทธาจึงจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้รวมไปถึงเรื่องของการที่พระเยซู เสกโลหิตของพระองค์ขึ้นมาจากไวน์องุ่นในจอกเหล้าซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับว่าเรื่องมันย้ำมากี่รอบแต่เหมือนว่าบางครั้งเวลาที่พูดเรื่องนี้มันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติและดูเหมือนจะจงใจเกินไปนั่นแหละครับผมเลยรู้สึกว่าในเรื่องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆรวมไปถึงเรื่องของเซนต์ลูซี่ที่ว่ากันว่าดวงตาของเธอนั้นสามารถมองเห็นอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็นรวมถึงที่ว่าหลังจากที่เธอถูกพวกนอกรีตฆ่าตายบรรดาเครือญาติของเธอต่างก็กระจัดกระจายกันไปทั่วโลกแล้วก็นะครับซิสเตอร์ไอรีนนั้นมีดวงตาที่สามารถมองเห็นนิมิตได้พอผมพูดถึงตรงนี้คุณพอจะจับเค้าอะไรได้บ้างแล้วใช่ไหมครับและถ้าผมจะบอกว่าศึกสุดท้ายระหว่างซิสเตอร์ไอรีนและวาลักนั้นมันไปสู้กันอยู่ห้องบ่มไวน์ตัวผมเองก็คิดว่าคุณน่าจะเดาตอนจบของเรื่องได้โดยที่ไม่ต้องดูแล้วหรอครับ ใช่ครับอย่างที่คิดเลยซิสเตอร์ไอรีนที่ตอนนี้เป็นแม่ชีที่ศรัทธาในพระเจ้าอย่างล้นเหลือแถมยังมีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ของเซนต์ลูซี่แถมยังมาสู้กันในห้องบ่มไวน์แบบนี้ในตอนท้ายเข้าทางซิสเตอร์แกทุกอย่างเลยครับซิสเตอร์ไอรีนสวดภาวนาเพื่อกำราบวาลักโดยใช้แรงศรัทธาและสายเลือดของนักบุญศักดิ์สิทธิ์ของตัวเธอเปลี่ยนไวน์ในห้องบ่มทั้งหมดให้กลายเป็นโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์ซึ่งขนาดในภาคแรกโดนพ่นใส่หน้านิดเดียวก็แทบจะสู่ขิตแล้วมารอบนี้ไวน์เต็มห้องขนาดนี้มันจะไปรอดได้ยังไงล่ะครับสารภาพตามตรงนะครับตอนที่ดูไปถึงซีนนี้ผมเองก็พอจะเดาได้แล้วครับว่ามันจะมาทางนี้แต่พอออกมาแบบนี้จริงๆผมเองก็แอบอึ้งอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ส่วนตัวก็แอบคิดว่าให้ชนะแบบนี้แหละมันเจ๋งดีเห็นไหมแฟนตาซีจัดๆเลยภาคนี้ ส่วนปีศาจตัวรองอย่างปีศาจแพะที่โผล่ออกมาในช่วงท้ายเรื่องนี้อันนี้ผมก็รู้แหละครับว่ามันมีพูดถึงเอาไว้บ้างในช่วงกลางเรื่องแต่พอมันโผล่มาในเรื่องแบบไม่ค่อยมีจุดเชื่อมโยงเท่าไหร่นักผมเองก็รู้สึกว่ามันแปลกๆไปหน่อยครับเหมือนภาคนี้ทีมงานคิดว่าตัวละครมันเยอะก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ความสยองขวัญให้ตัวละครอื่นนอกจากซิสเตอร์ไอรีนหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ผมว่าตรงปีศาจแพะมันแอบดูฝืนๆไปหน่อยแต่นี่ก็แอบคิดนะครับไม่ใช่ว่าทะลึ่งมีคนสนใจเยอะแล้วมาบอกทีหลังว่าเออเราจะมี spin-off ปีศาจจากเรื่อง The Nun สองนะครับ Holy shit สุดยอดแผนการตลาด ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวจบลงด้วยดีแล้วตัวละครต่างๆก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตตามทางของตนเองแต่สุดท้ายนะครับผมคิดว่า The Nun อาจจะต้องมีอีกสักหนึ่งภาคที่เป็นการสรุปชะตากรรมของมอริสเฟรนชี่เทเรียอัลเพราะอย่างที่รู้กันครับว่าสุดท้ายสามีภรรยาวอร์เรนจะต้องมาทำพิธีขับไล่วิญญาณร้ายให้กับเฟรนชี่และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เฟรนชี่ฆ่าตัวตายต่อหน้าภรรยาในภายหลังซึ่งตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะเล่าเรื่องราวตรงนี้ไหมหรือว่าสุดท้ายจะปล่อยว่างตรงนี้เอาไว้แล้วให้เราไปเติมเต็มกันเองในภายหลังแต่ก็นั่นแหละครับที่แน่ๆสามีภรรยาบ้านวอร์เรนก็ได้รับเรื่องนี้เอาไว้แล้วในตอนจบ สรุปแล้วนะครับ The Nun ทู ผีแม่ชีสอง ก็เป็นหนังที่ดูสนุกครับถึงตัวบทและการนำเสนอมันจะมีจุดแปลกๆไปบ้างรวมไปถึงว่าตัวบทก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนักออกจะไปทางหนังสุดสำเร็จซะเยอะด้วยซ้ำถ้าเทียบกับ Talk to Me จับมือผี ที่เข้าฉายในสัปดาห์เดียวกัน แต่ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สนุกและเราสามารถ enjoy กับมันได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักครับ แน่นอนว่ามันไม่ให้ความรู้สึกเสียเวลาและเสียดายเงินในการตีตั๋วเข้าไปรับชมอย่างแน่นอน และนอกจากนี้นะครับผีแม่ชีทั้งสองภาค นอกจากจะเป็นการเล่าถึงที่มาที่ไปของปีศาจวาลักแล้ว มันก็ยังเป็นการเติมเต็มถึงส่วนที่ขาดไปของเรื่องราวใน Conjuring ภาคที่ หนึ่ง และ สอง อีกด้วยนะครับว่าทำไมตัวของเอ็ดถึงลังเลและดูไม่มั่นใจในตัวเอง ในการประกอบพิธีไล่ผีในภาคแรก หรือจะเป็นการที่วาลักล่อลวงครอบครัววอลเลนไปฆ่าที่อังกฤษ ซึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้เฉลยออกมาโดยตรง แต่ The Nun ทั้งสองภาค มันก็ได้เติมเต็มข้อสงสัยของผมหลายจุดอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกันครับ